เขาก็จะมีเขาว่าเอาไว้บ่เราผู้เดียวดี ที่นี่คงจะเพลง ขอเสียงพี่น้องบ้านเฮาแน่ค่ะ
เหลือมก็หมอลำ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยนะ มีแดนเซอร์รอ แดนเซอร์หลอด
คนอย่างหนึ่งตามันพา ยังงานใจกัน เป็นเกทาโอยจับใจกิน กินเดินและตึ้งกิโลเซ ไปมองสักสมัยสักกัน มอเตอร์ไซค์ไปดูแต่เดีย เรียนทางโน้นเรียนทางนี้ ว่าก่อนเดียวเขาเรียนทาง คนทางยง เตพาไปเดินเพื่อสลาตามสลาตาม โอ้มันนานแต่คู่แฟนเขา คือของเราโอ้ยมันเป็นคน ในตาเป็นไม่ได้สักนิด ผมอยากเสพติดจะลองแค่หา ไม่ตามจับต้องเก็บตู้โดยเดียว บางคนเรียน ไม่ตาม โอ้ยคนไปดูทุ่งสร้าง ชอบดวงดาวมาในเรื่องโย เล่นกีฬาก็มันเลิกน้องสน มีความสุขกับความความสัก ขอเสียงให้รุ่นดังๆได้เลย ลูกตุ้มสาวผมขอดวงดาวมาพอให้เลยโคจรผมยังมีแล้วมาพัฒนาก็ต้องสอนมีความสุขพัฒนาบอกตามใจ
พี่สไตล์ครับ ขอบคุณครับ และขอบรรทาแฟนทุกกรรมที่มานั่งและฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพ้พัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกะลายล้นมาโฮกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นะ สบายดีพี่น้อง สบายดีป่ะพี่น้อง
สบายอยู่
ขอเสียงคนที่ถือเลขแล้ว ใส่หนี้เก่าเขาก่อน ข้าพเจ้าเองก็มีนามอยู่แล้วว่าหยศสวิมล
โอ้
ปกครองเมืองหยศสวิมลมาไล่ฝ่าลาปี จนไฟฝ่าประชาราษฎร์อยู่เย็นเป็นสุข แต่ว่าตอนนี้ นักอกนักใจอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือ เมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าเองได้ขับไล่นางจันเทวีพร้อมลูกหอยสังออกจากเวียงจากวัง คิดมากคิดไป คิดไปคิดมา ปวดหัวบ่เศร้าพี่น้อง
โอ้ด้วยเหตุใดเนาะพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันจันทาถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ยศวิมลเพคะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าจันทาเอ้ย
ขอพระทัยเพคะเสด็จพี่เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่สิมามัวกังวลจิตกังวลใจคิดไปคิดมาให้ยากให้ยังกันเพคะในเมื่อสิ่งเสด็จพี่ตัดสินไทยลงไปนะมันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี่
มันแมนบรจันทา
แม่เราเพคะและอีกอย่างหนึ่งนะเพคะ ท่านหัวหลวงของเราเนี่ยก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้แล้วนะเพคะ ว่าไม่เฮสีเพคะ
ท่านฮอนเอกสองวีนี่นะ
ท่านหัวเอกสองวีบอกเพคะ
ทำนายแค่2 วิรู้เลยพระเจ้าค่ะ
ท่านหัวเอกสองวีนี่แหละเพคะ ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้แล้วว่ามเหสีจันเทวีกับน้อยหอยสังน่ะเป็นการวิบัติกันเมื่อเลยเพคะเสด็จพี่ ถ้าคือในพวกมันสองคนอยู่บ้านเมืองเราต่อไปนะจันทาควรเกิดเพคะเสด็จพี่
กลัวอะไรจันทา
กลัวว่าบ้านเมืองของเราน่ะสิเกิดภัยพิบัติยิ่งไงล่มจมเลยเพคะเสด็จพี่
ใจเย็น ใจเย็นจันทาพี่ว่าไม่ยังเกิดขึ้นดอกใจเย็น
ใจเย็นบ่ไหวแล้วเพคะ น้องควรเหลือเกินเพคะเสด็จพี่
คอยหาทางออกเอา
ขนวน โอ้ย นั่งตารับเสริมเสริมเลยเนาะ
บ่ได้นอนแต่ว่านนี่
บ่คิดสิซอยเขาบอกว่าจากก็เหนือหัวได้เลยบ่ฮะ
ถวายบังคมพระเจ้ากับพระองค์
อืม
ที่ยังแม่จันท่าเพิ่นว่ามา มันเป็นความจริงทุกประการ
โอ้
ผู้ขาย เบิ่งมาหลายตำราแล้ว เปิดเบิ่งทุกหน้าคำนวณแล้วคำนวณอีก
อืม
จังไหน จันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย ก็เป็นกาลีบ้านกาลีเมือง อยู่ไป มีแต่สิเกิดเหตุอาเพศขึ้นในภายภาคหน้า ให้เสื้อผู้ขา ผู้ขานี่แหละ ทำได้แม่นที่สุดในโจกโลกฟ้าแห่งนี้ละ
ท่านโหน
มันยังล่ะ
คือพอทำนายเมืองแหน่บางมาแรกนี่ทั้งหลังทงหน้าผมสิมวนบ่
ผู้ขามวนเสมอ
เอาที่สองวีเนาะ
เอาละท่านโหน ท่านโหนทำนายไทยถักมาแบบไหน เราก็มาตามท่านโหนนั่นล่ะ ขอให้ไฟฟ้าประชาราษฎร์ของเรา ถึงเลข3ตัวงวดสิมานี่เด้อ
มัน
องค์หญิง อุ๋งอิง
เพคะ
แล้วเจ้าล่ะมาอยู่บ้านเมืองของเฮารู้สึกเป็นจังไดเนี่ยฮะ
กับบ่เป็นจังไดเด้อเพคะ
เราได้ข่าวมาเจ้าเนี่ยทุ่มเทเสียเหลือเกิน
ทุ่มเทแล้วเพคะเอ็มวีพระองค์เนาะไปแต่ว่าผู้ขาเหย้าแหม
เดี๋ยวเอ็มวี
เอ็มวีอันหยังเดี๋ยวนี้
เพลงไหนขนาด
ผาชนะใดใจดำแต่ไปทายอยู่ผาแต้ม
ตายเพราะเราห่วงวะ
เขาบ่อนุญาตหาแดกดาก
พวกฉันก็ว่าอยู่เพลงก็จะว่าผาชนะ
เอาจังสีบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่าง สิติดมาแรงบ่
เขาต้องมีขอแลกเปลี่ยนได้ไหมคะ
ถ้าหนึ่งมาแรง เอาไปเลยทอง1 บาท โอเคปะ
โอเคพี่น้องอย่าลืมเลยจ้า
แต่ว่าตอนนี้ เจ้าน่ะไปกินยานอนพักผ่อนก่อนเด้อ
พระองค์ ผู้ขาเรียนสองวีนี่เสด็จพระสลึงมาเนาะพระเจ้าค่ะ
เบิ่งเอาหนามึงเนี่ย ว่าจะเรื่องมารถ
หม่อมฉันขออนุญาตประชาสัมพันธ์จังหวัดหนึ่งพระเจ้าค่ะ
เมียหายอีกดิ
โอ้ยเมียผมมันบ่หาย
เมียพอลอยอยู่หลายจังหวัดเลย
บ่มีคือหลาย
มันบ่
อยู่ทุกจังหวัดจ้ะ
มันถูกอยู่ทุกจังหวัดนั่นแหละแต่มันถูก เอาขออนุญาตประกาศถึงเจ้าของรถยนต์เด้อเจ้าของทะเบียนกไก่ทอทง5065ศรีสะเกษขยับรถด้วยไปเด้อ
จันทา
ไปคะ
เมื่อนี้เสด็จพี่ว่าราชการเหนื่อยเสียเหลือเกินพาเสด็จพี่เข้าไปพักผ่อนเถอะ
ไปคะ เชิญเสด็จเลยคะ
สิพาอุ้งอิงไปกินยาพอ
และถามความจริงอีกสักครั้ง เข้ามาในฐานะยัง บอกทางน้องให้หูแน่